ที่รางวัลต่อไปกันดีกว่า เห็นบอกว่าแครอทรอรางวัลนี้มานานมาก
ถูกต้องแล้วค่ะ กับรางวัลนี้เลยค่ะ Forever Spicy นะคะ จะเป็นใครไม่ได้ค่ะ คุณพ่อมือใหม่เลยนะคะ อย่างคุณป๋อณัฐวุฒิสกิดใจค่ะ ขอเชิญนะคะ คุณณัฐธิชาหลายภูลสวัสดิ์ค่ะ รองกรรมการบริษัทน้องนะคะจำกัดขึ้นมอบรางวัลด้วยค่ะ
ขอเวลาคุณลูกมา ขณะวันเกิดพี่เอ๋ยังขอมาแค่10 นาทีนะคะ
ขอมารับรางวัลก่อนนะคะวันนี้
อันนี้ขอมานานเลยนะคะสงสัยต้องกลับไปชดเชยหนักเลยทีเดียว
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะพี่ป๋อ
ค่ะ
Spicy Idol ค่ะ รางวัลนี้นะคะเป็นของ
ใช
นะน้องภู
่ ภ
วันนี้เพิ่งูดูอินสตาแกรมพี่ตกพี่ป๋อพาไปไหว้
ดิต อ๋อ
หลวงพี่ที่พี่ป๋อนับถือที่วัดท่าไม้แล้ว
อ๋อหลวงพี่อุเทน
หลวงพี่อุเท น
ใช่นั่นแหละนะคะ เรียบร้อย
แล้วก็ไปทำพิธีกันด้วยนะคะ
ใช่
พวกผมไปแล้วนะน้องภูดิตอ่ะ
ใช่
ค่ะ
ใช่
ก็คือกี่เดือนแล้วอะกี่เดือนละ2-3 เดือนแล้วปะ
2-3 เดือนละ
เดือนเดียวเปล่า
2 เดือน
หรอ
ถึงเหรอ
ประมาณ
หนูว่าเดือนเดียว
เดือนกว่าๆอะ
เดือนกว่าๆ
แต่เขาบอกนะเขาบอก
ไปฟังพี่ป๋อบ้างตอนนี้วุ่นวายโอลหม่านหรือเปล่าอุ้ยเขาบอกว่าเป็นพ่อผอมลงพี่ป๋อไม่ผอมลงเลยอะแต่ดำลง
แต่
ล้อเล่น
เฮ้ยแต่ตัวจริงเขาขาวว่าถ่ายรูปด้วยอ่ะ
เอ้ยเขาเนียนเขาเนียนเขาขาวอยู่นะไม่ได้
เนียนใช
ขาวเหรอ
ดำไม่ได้ดำขนาดในทีวีไฟมันจะไม่ลง
่ แล้วเมื่อวานนะ เขาแบบจะเรียกว่าอะไรแย่งซีนก็ได้นะเพราะเขาไปถึงใช่ไหมแฟนคลับทุกคนกรี๊ดของตัวเองอยู่ใช่ไหมหันมากรี๊ดพี่ป๋อกันหมดทุกคน
ทำไม
ก็พี่บอกเป็นแบบเนาะ
ขอถ่ายรูปกันหน่อย
เขาเป็นคนน่ารัก
ใช่
เวลาสัมภาษณ์
อืม
นี่อ่ะ
เอาจริงๆอ่ะ
ฮามาก
ไม่ค่อยได้ถามหรอก
ใช่
มัวแต่ขำ
ใช่ ตอนเช้าต้องปรากฏว่าเขามีเมียแล้วอย่าไปยุ่งนี่ไง
ยิ่งมีเมียยิ่งเนี่ยบางคนเห็นป่ะเธอ
ตัวจะเอาเหรอ
ไม่ใช่
ยิ่งมีอะไรยิ่งต้องเอายังไงน่ะ
เนี่ยพอฉันเชื่อมโยงกับตุ๊กกี้ไงบางคนแต่งงานหรือมีคู่แล้วจะไม่ดีแต่พี่ป๋อกับพี่เอทำไมแต่งงานมีคู่ยิ่งดี
คือดวงหนุนกัน
ยิ่งมีแต่คนรักพอมีลูกยิ่งมีคนรักอีก
เออ
ถูกต้องมา
เรื่องเราอะนั่งอยู่ตรงนี้อะมันไม่ทำอะไรเลยคนเกลียดเป็นล้านเลยไม่รู้ทำไง
ไม่แต่งก็เกลียดยิ่งแต่งก็ยิ่งเกลียดเออ
ยิ่งพูดยิ่งเกลียด
แต่งอะไรอ่ะไม่มีคู่เลย
เอาเหรอ
มีเขามี
ไม่มี
เหรอ
เอ้ยเขินไหมอ่ะ
มีรองเท้ากันเป็นคู่
ตาเป็นคู่หูเป็นคู่ถ้ามีตาเดียวอะ
อะ
เรียกบอด
ถ้ามีตาเดียว
ตาบอดแล้วต้องไปนั่ง
ไปพี่ป๋อดีกว่าฉันว่าเดี๋ยวคุยกัน
ไปบอกพี่บอดดีกว่า
ค่ะ
ก็ดีครับวันนี้เป็นวันที่ครบ1 เดือน สะใจมากเพราะว่า คือผมเขาเนี่ยจริงๆแบบ คือเราหอมเมื่อทุกวันอ่ะแล้ว1 เดือนก็อยากจะโกนสักทีเพราะว่าอยากให้เขาเรียกอะไรสบายสบายหัวนะก็แล้วเรามันเป็นพิธีทางศาสนาด้วยก็ดีใจมากครับดีใจที่โกนผมไฟลูกแล้ว
ให้หลวงพี่โกนใช่ไหมคะ ให้หลวงพี่โกนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับให้พระอาจารย์อุเทนวัดท่าไม้โกนให้ครับก็เป็นเราเป็นชาวพุทธด้วยนะครับเราก็มีความเชื่อว่าการโกนผมไฟเนี่ยจะเป็นเหมือนการนำสิ่งที่ไม่ดีจากตัวเขาเนี่ยออกไปคราวนี้ต่อไปก็จะเลี้ยงง่ายแล้วก็ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย
หลวงพี่ว่าไงบ้างคะ
ก็ของผมคลิปครับใช้วิธีใช้กรรไกรตัดเอาเพราะว่าโกนเนี่ยต้องให้พระโกนเพราะว่ามีดโกนคมมากแล้วเราก็แบบว่าเพราะว่ากลัวว่าน้องแต่ว่าแปลกมากอยู่อย่างหนึ่งก็อันนี้เป็นส่วนตัวที่ผมกับเอ๋ตกใจเหมือนกันว่าปกติน้องเนี่ยก็จะทุก3 ชั่วโมงน้อง จะหิวจะร้องจะอะไรเงี้ยนะครับคือเราก็นั่งรถไปจนไปทำพิธีเสร็จเกือบ3 ชั่วโมงเขาไม่ร้องเลยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกดีว่าเขาอยากอาจจะมันเป็นพิธีทางสงฆ์ด้วยเราก็รู้สึกมีความเชื่อแล้วก็อบอุ่นใจว่าเขาได้ประกอบพิธีนี้แล้วก็ได้ทำทานด้วยอะไรเงี้ย
หลวงพี่มีให้พรน้องอะไรไหมคะ
หลวงพี่บอกเลี้ยงดีๆนะโยม เด็กคนนี้ เป็นเด็กดีนะอะไรเงี้ยเป็นเด็กเก่งอะไรเงี้ยครับ
เชื่อไว้แค่ไหนคะความเชื่อนี้เชื่อแค่ไหนคะ
อะไรนะ เชื่ออยู่แล้วพี่เป็นคนพุทธอ่ะแล้วพี่มีความเชื่อเรื่องนี้คือแต่เราเชื่อเราไม่ได้งมงายคืออะไรที่ดีๆเนี่ยเราก็เชื่อสิ่งที่เขาปฏิบัติสืบทอดกันมามันเป็นความเชื่อที่คือต้องบอกว่าเราต้องใช้ความรู้หรือสติปัญญาของเราเป็นตัวกลั่นกรองด้วยว่าเราควรจะเชื่ออยู่ในระดับไหนเท่านั้นเอง
ใช่วัดที่พี่ป๋อแบบว่าให้ตั้งชื่อให้เป็น
ใช่ครับวัดท่าไม้ครับ
ป๋อได้เก็บผมน้องไว้ไหมครับ
เขาไม่ให้เก็บครับเขาให้ลอย เขาให้ขอขมาพระแม่คงคาแล้วก็ลอยลงไปแม่น้ำก็เหมือนปลดปล่อยความทุกข์ลงไปหัวโล้นเหน่งเลยตอนนี้
1 เดือนที่ผ่านมาน้องเลี้ยงง่ายไหมคะพี่ป๋อ
เลี้ยงไม่ง่ายไม่ยากนะครับก็คือหมายว่า เขาก็ร้องเวลาหิวก็ร้องเวลา ขับถ่ายก็ร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เอาโซมครับเอาพ่อแม่โซมกันไปเลยเอ๋นี่ปากห้อยลงไปเยอะเลยนะ คือไม่ได้นอนเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนปากนี่ห้อยมากหลังๆครับถ่ายรูปไม่ค่อยได้เลยติดปากตลอดเลย
เดี๋ยวนี้มี FC เยอะมาก
FC
ฝากขอบคุณนิดนึงได้ไหมครับขอบคุณด้วยนะครับ FC แฟนคลับน้องๆนะครับเห็นสร้าง Instagram มาประมาณ 3-4 account แล้วครับแล้วก็มีเพจทาง Facebook อะไรด้วยก็ขอบคุณครับคือน้องเขาคงไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าคนที่จะยินดีที่สุดก็คงน่าจะเป็นพ่อเป็นแม่นะครับพ่อแม่ก็รู้สึกแอบยิ้มในห้องน้ำกันสองคน เฮ้ยดีใจครับดีใจมากครับเพราะว่า คือเราก็กลัวคนจะแบบหมั่นไส้เราด้วยซ้ำครับบางทีเราลงแต่ว่ามัน มันหยุดไม่ได้จริงๆครับผมขอโทษนะครับ
แต่ก็มีแต่ละคอมเมนต์ที่ ลงไปเวลาแบบโพสรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ป๋อ
อ๋อไอ้คำบรรยายใต้ภาพใช่ไหมครับ ตอนนี้คนโพสอะไรเนี่ยเริ่มจะเอามาให้พี่เขียนคำบรรยายใต้ภาพแล้ว บอกไว้เลยว่าเขียนเฉพาะของลูกนะครับไม่ได้เขียนของคนอื่นก็มัน การเลี้ยงลูกอ่ะมันสนุกครับมันสนุกมาก เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีแต่รอยยิ้มและความสุขเพราะฉะนั้นมันจะคิด storyboard ไปเรื่อยๆมันจะคิดเรื่องราวของเขาไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะเขากำลังคิดอะไร รูปที่ถ่ายนะมันโอ้โหกว่าจะได้ช็อตแต่ละช็อตเนี่ยมันยากมากยากมาก
ลูก
หน้าน้องปูนี่บอกว่าเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ย
ดูเหมือนพี่ป๋อนะ
มัน คงเหมือนพ่อมันนะฮะ
เหมือนยิ่งโตสียิ่งออกไหมคะพี่ป๋อ
คือ ถ้าสังเกตดีๆจะไม่สามารถถ่ายแบบหน้าตาน่ารักได้เลยนะ คือจะถ่ายแต่หน้าแบบ ทะเลนอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเขา เป็นเด็กอะครับยังไม่ต้องหล่อหรอกเพราะว่าโตขึ้นเดี๋ยวก็หล่อเองนะเพราะว่าตอนนี้เอารอยยิ้มมากกว่าแต่จริงๆเหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่บอกแหละครับมันคือความสุขที่อยากจะแบ่งไปให้คนที่ตามในอินสตาแกรมถ้าเขาไม่ชอบเขาก็เลิกตามแต่ถ้าคนที่ชอบแต่ก็มียอดคนตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะแล้วก็คนก็รู้สึกแบบเข้ามาคอมเมนต์มากขึ้นแต่ก็ต้องบอกครับมันจะมีพวกคอมเมนต์แบบประเภทที่ทำให้คิดมากบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
หน้าตาที่บอกว่าทะเลนี่คือหน้าเขาไปเองหรือว่าเราแบบไปลงเล่น
โอ้ยพี่จ้องอยู่อย่างนี้เลย
ได้ข่าวคนแบบ
แจ๊บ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 
ช็อต
10 รูปเนี่ยมันต้องมีเด็ดๆรูปหนึ่งแล้วพี่ก็จะคิดได้ว่าเอ้ยเราพูดเรื่องนี้ดีกว่าพูดเรื่องนั้นดีกว่าแล้วก็นั่นไป
ดูจริงจังนะพี่ป๋อ
จริงจังมาก พี่กะว่าต่อไปพี่จะทำเป็นแบบ เป็นหนังเลยอ่ะแบบเป็นแบบ เป็นอะไรเงี้ยเป็นหนังสั้นสักนิดดีไหมเดี๋ยวไปแอบไปทำดีกว่า
มีคนบอกไหมคะพี่ป๋อว่าหน้าเหมือนพี่ป๋อหรือว่าหน้าเหมือนพี่เอ๋
ถ้าทางเอหรือว่าทางบ้านเอมาก็จะพยายามจะเตรียมกันในบ้านว่าให้หน้าเหมือนเอ ถ้าบ้านพ่อผมมาให้บอกว่าหน้าเหมือนพ่ออะไรเงี้ย เป็นการเอาใจทุกครอบครัวครับเอาใจแต่จริงๆแล้วเนี่ย มุมซ้ายมุมขวาก็ไม่เหมือนกันนะบางมุมก็เหมือนพ่อผมบางมุมก็เหมือนเอ บางมุมก็เหมือนทางฝั่งแม่ผมอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วแต่ จองตัว
โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๋อ
โอ้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราก็ รับหมดนะครับ <laughs> ถ้าติดต่อมาก็คุยได้หมดเพราะว่าตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าแต่ด้วยความที่ว่าน้องยังเล็กอยู่เนี่ยเรายังไม่กล้าตัดสินใจอะไรก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าสนใจที่ให้น้องเขา เขาเรียกอะไรครับเป็นพรีเซนเตอร์อะไรก็มาติดต่อมาได้มาพูดคุยกันได้ครับ ได้ครับก็ยินดีแต่ว่าต้องรอให้น้องเขาโตกว่านี้นิดนึง
โอเค พี่ป๋อขอสัก
เยอะจริงนะ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ดีครับวันนี้เป็นวันที่ครบ1 เดือน สะใจมากเพราะว่า
ค่ะ
อ่ะพี่ป๋อ เป็นยังไง
ก็ตอนนี้ก็โกนผมไฟแล้วนะเมื่อวานตอนเจอพี่ป๋อเดินเข้ามาบอกลูกพี่โกนผมไฟแล้วนะเออ
เออขี้อวดคือเป็นคุณพ่อขี้อวด
ไม่น่ารักไม่เป็นไรพี่เน้นฮาเขาพูดกับ
เขาเห่อะเขาเห่อะ
ฉันอย่างงี้เออไง
เขาเป็นคุณพ่อขี้อวดมากเนาะ
ใช
แล้วจริงๆที่เขาโพสต์รูปลูกเขาเขาบอกว่าอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะเขาบอกก็กลัวคนมาว่าลูกเหมือนกันเพราะมันห่วงอ่ะเข้าใจปะแล้วก็ตอนนี้แต่
่ เอาเหรอ อืม
เขาบอกว่า
มีคนรักมากกว่า
แต่โทรศัพท์เขาติดมือนะลูกทำท่าอะไรเขาจับได้ทุกช็อตอะ
เขาถ่ายเขาถ่ายได้ตลอดจริงๆ
อะไรขนาดนั้นอะ
นะคะอ่ะนี่แหละไม่ผิดหรอกเหอะลูกตัวเอง
ใช่
มีคนสร้างให้เขาให้ภูดิตด้วยนะหลาย
เป็นแฟนคลับใช่ไหมคะ
4-5 อันแล้วอะโอ้รักนะรักตามไง
อืม
อืม
เรียกว่าเด็กอภิชาติบุตรจริงๆนะเกิดมาคือแบบว่ามีบุญมีแต่คนรัก
ใช่แล้ว
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
นะคะ
บางคนเกิดมาพ่อแม่ก็อยากเอาขี้เถ้ายัดปากให้ตายนะครับไม่น่าปล่อยให้โตได้ถึงทุกวันนี้อย่างนี้ก็มี
ไม่ถ้าวางตัวดีแบบนี้มีแต่คนรักจริงๆต่อให้แบบเป็นรุ่นใหญ่รุ่นเดอะรุ่นอะไรไปแล้วก็ยังมีคนรักคนตามแบบนี้อยู่เลย
ใช่ อืม
ใช่
นะคะ
ค่ะ
ขนาดแฟนคลับเขาที่หนุ่มๆอ่ะ เห็นปะไบเนสอะไรหันมากรี๊ดอะไรเงี้ยว่า
เออเออ
โอ
ไงอ่ะโอ้
้
เออใช่ใช่ใช่
ยอมเหอะยอมนะคะ
ไบเนสต้องยอมนะ
ใช่แล้ว